สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ก็อยากให้ทุกท่านมีความสุข มีรอยยิ้มในทุกๆวัน เช่นเดียวกันนะคะกับลูกค้าที่เข้ามาใช้บริการที่ศูนย์บริการของเรานะคะ เข้ามาสัมผัสการให้บริการของทีมงาน Customer Service เราก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยมีรอยยิ้มได้รับรอยยิ้มกลับไปเช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้การที่เราจะให้ลูกค้าเนี่ยมีรอยยิ้มกลับไปเนี่ยเราก็ต้องมีการทำกลยุทธ์ในแต่ละปีเนี่ยเราจะทำกลยุทธ์เนี่ยไม่ใช่กลยุทธ์สั้นๆใน1ปีนะคะ ปกติแล้วเนี่ยทีมงานเราก็จะวางเอาไว้เนี่ย3ปี ทุกๆ3ปีเนี่ยเราก็พอ1ปีปุ๊บเราก็จะมาดูว่าในแต่ละปีเนี่ยค่ะทางทีมงานจะต้องใส่อะไรบ้างเพื่อให้จะตอบโจทย์ว่าถ้าเราอยากอยู่เคียงข้างความสำเร็จของลูกค้าในทุกๆวันในทุกๆการใช้บริการของเรานั้นเนี่ยเราจะต้องเพิ่มเติมอะไรให้แข็งแรงให้ตอบโจทย์ได้อยู่เสมอ ก่อนที่จะพาไปในกลยุทธ์ปี 2025 นะคะนั่นก็จะขอพาท่านย้อนกลับไปใน 3 ปีที่ผ่านมานะคะว่ากลยุทธ์การให้บริการของทีมงาน Customer Service ในปี 3 ปีที่ผ่านมาตั้งแต่ปี 2022 จนถึง 2024 ที่จบไปอะค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกค่ะ เราบอกว่าในปี FY22 หลายๆท่านน่าว่าน่าจะคุ้นเคยเนาะเราเจอกันมาแล้วนะคะเมื่อ 3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็เจอมาทุกๆปี เราบอกว่าในปี 22 เนี่ยเราโฟกัสอยู่ที่ 4C ลูกค้า ช่องทางการให้บริการ ความสะดวกสบายในการเข้าถึงการบริการ และสุดท้ายก็คือชุมชนสิ่งแวดล้อม จากปี 22 มาเราก็พอปี 23 24 เราก็ใส่ความเข้มข้น 23 คือ S ยกกำลัง 5 24 ก็คือ 5 keyword รวมกันก็คือเราต้องการตอบโจทย์อะไร อย่างที่พี่วุฒิได้เรียนแล้วเราอยากตอบโจทย์ Customer Success นะคะ ดังนั้นพอจบ 3 ปีเราก็มานั่งดูต่อว่าอีก 3 ปีถัดไปก็คือในปี FY 2025 จนถึง FY 2027 เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ กลยุทธ์ที่เราจะพูดในวันนี้นะคะ ที่น่าจะพูดให้ทุกๆท่านฟังนะคะ ก็คือกลยุทธ์ที่เรียกว่า Center of Service Excellence ศูนย์กลางการบริการที่เป็นเลิศนะคะทำไมเราอยากเป็นศูนย์กลางการบริการที่เป็นเลิศ เพราะเราอยากจะบอกว่าทีมงาน CS เราเนี่ยอยากจะ ผลักดันให้อยู่เคียงข้าง ถ้าเราบอกว่าเราอยากให้ลูกค้าอยู่เคียงข้างกับเราตลอด เราอยากไปอยู่กับเขา เราอยากอยู่เคียงข้างในทุกๆความสำเร็จของเขาเนี่ย เราจะต้องผลักดันตัวเองให้มี standard ที่มีมาตรฐาน มี standard ที่สูงขึ้นนะคะ ทุกๆcustomer journey ที่เข้ามาสัมผัสการบริการของเราจะรู้สึกได้ว่ามีความสุข มีรอยยิ้มกลับไปนะคะ แล้วก็ เป็นทางอ้อมเนาะให้ลูกค้าอยู่กับเราเป็นทางอ้อมให้ธุรกิจของ Brother เจริญเติบโตได้ในประเทศไทยนะคะนั่นคือที่มาของ Center of Service Excellence ศูนย์กลางการบริการที่เป็นเลิศ มีทั้งหมด 4 กล่องด้วยกันค่ะกล่องแรกก็คือเกี่ยวกับการรับประกันคุณภาพการให้บริการ กล่องที่ 2 เป็นเรื่องเกี่ยวกับ Digitalization แล้วก็ Innovation กล่องที่ 3 การสร้างความผูกพัน Customer Engagement และส่วนสุดท้ายค่ะความยั่งยืนที่เราขาดไม่ได้เนาะเราไปดูในแต่ละกล่องกันนะคะ กล่องแรกค่ะ การรับประกันคุณภาพการให้บริการคืออะไรนะคะก็คือว่าเรามองว่า Brother เองเนี่ยเรามีทั้งศูนย์บริการ 4 ศูนย์นะคะเรามีศูนย์บริการทั้งหมด 4 ศูนย์ก็คืออยู่ที่กรุงเทพเชียงใหม่ขอนแก่นและก็หาดใหญ่นะคะแล้วก็เราก็มีศูนย์บริการแต่งตั้งที่ดำเนินการโดย Business Partner เราทั้งหมดครบ 77 จังหวัด 136 ศูนย์ เรามีน้องๆทีมงาน Contact Center นะคะที่ดูแลช่องทางการให้บริการไม่ว่าจะเป็น call นะคะอีเมล Facebook เวลา inbox เข้ามา Live Chat แล้วก็น้องแคร์ Chatbot นะคะทั้งหมดนี้ก็คือการให้บริการของทีมงาน Customer Service เราก็มองว่า ถ้าลูกค้าเข้ามาใช้บริการเนี่ยเราอยากจะบอกว่าเรามีการประกันคุณภาพการให้บริการนะเพื่อท่านจะได้รู้สึกว่าเมื่อเข้ามาแล้วเนี่ยมันมีมาตรฐานมันมี standard เดียวกันเราก็เลย เพื่อให้เกิดอะไรบ้างเพื่อให้เกิดความพึงพอใจนะคะสร้างความมีชื่อเสียงของแบรนด์แล้วก็ operation ต่างๆมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เราก็สร้างตัวAssurance ขึ้นมาตัวหนึ่งเราเรียกว่า BSQA นะคะชื่อเต็มๆก็คือ Best Service Quality Assurance by Brother ซึ่งService Quality Assurance ตัวนี้นะคะเราเริ่มที่จะดำเนินการเพื่อเข้าไป ตรวจประเมินศูนย์บริการต่างๆทั่วประเทศและเราก็คาดว่าภายใน 3 ปีนะคะก็คือ 2025 จนถึง 2027 เราจะสามารถเข้าไปตรวจประเมินศูนย์บริการได้ครบทั้ง 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย เพื่อยืนยันได้ว่าลูกค้าจะมีความสุขนะคะมีความสุขในการใช้บริการของเรา ขณะเดียวกันเมื่อตอนต้นปีที่ผ่านมาเมื่อตอนมกราค่ะ ทางทีมงานน้องๆ Contact Center เรานะคะเราก็ได้ยื่นขอมาตรฐาน Standard ตัวหนึ่งทาง Contact Center เราเรียกว่า ISO 18295-1 นะคะก็เป็นมาตรฐานทางContact Center นะคะเพื่อยืนยันว่าเรามีมาตรฐานนะคะในการให้บริการลูกค้า ขณะเดียวกันเนี่ยตัวนี้เนี่ยเราก็ยังมีเรื่องเกี่ยวกับสคบนะคะก็ได้รับการรับรองจากสคบได้ด้วยเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะอันนั้นคือกล่องที่1พาไปกล่องที่2ค่ะ กล่องที่2เมื่อสักครู่นี้บอกแล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Digitalization and Innovation เราก็มานั่งดู อุ้ย Brother เราใช้ระบบเยอะมากเลยค่ะ มีทั้ง น้องแคร์ chatbot และมี bot สองตัวนะคะ น้องแคร์ chatbot คุยกับลูกค้าทั่วๆไป Mr. Carer ที่อยู่ท่านี้นะคะ เป็น chatbot ที่คุยกับ technical ศูนย์บริการแต่งตั้งทั้งหมด ไม่ต้อง call หา technical เรามีอะไรถาม Mr. Carer ได้เลยเกี่ยวกับการซ่อมทั้งหมด สามารถเช็คว่าใช้spare part อะไรราคาเท่าไหร่อะไรได้หมดเลย เพราะฉะนั้นลูกค้าที่เดินเข้าสู่บริการแต่งตั้งทั่วประเทศ ถ้าเขาเปิดเสาร์อาทิตย์ Brother ปิดเสาร์อาทิตย์ สามารถคุยกับ chatbot ได้เลยศูนย์engineer ที่ศูนย์บริการแต่งตั้งก็จะดูว่าจะซ่อมได้ยังไงบ้างก็คุยกับ Mr. Carer ได้ เราใช้ Microsoft D365 ในการให้บริการลูกค้าในการ Register Warranty ต่างๆนะคะ เรามี YouTube Brother Thailand นะคะ เวลาที่อยากมีข้อสงสัยเนาะการใช้งานเบื้องต้นการ set up ยังไง สามารถเข้าไปดูที่ YouTube ได้ เรามีระบบ LMS นะคะ เราเรียกว่า Learning Management System ซึ่งระบบนี้ทุกวันนี้เราเปิดใช้ให้กับศูนย์บริการแต่งตั้งในการเรียน Basic Course ในการ training ต่างๆ ทางด้านการซ่อมนะคะ แล้วเราก็รู้ว่า เฮ้ย ChatGPT กำลังมา เราจะเอา ChatGPT เข้ามาใช้กับระบบของเราอย่างไรบ้าง ทั้งหมดนี้ค่ะ เราก็เลยบอกว่าเราอยากจะทำตัว Digital Learning Platform ขึ้นมา ก็คือเราจะ enhance ระบบ LMS ที่เรามีนะคะ สามารถที่จะบอกว่า ณ ปัจจุบันใช้ได้เพียงเฉพาะศูนย์บริการแต่งตั้ง เราจะทำให้พนักงาน Brother เรียนได้ พนักงานของตัวแทนจำหน่ายนะคะ ที่เป็น dealer ตัวแทนจำหน่ายเราเข้ามาเรียนได้ สุดท้ายนะคะ Customer ค่ะ End User เข้ามาเรียนรู้ได้เลย เราจะเปิดให้ทุกท่านเข้ามาในการเรียนรู้ การแก้ปัญหาเบื้องต้น หรือการใช้งานเบื้องต้น สามารถเรียนรู้ผ่านแพลตฟอร์มนี้ได้นะคะ แล้วเราก็จะเอาตัวน้องแคร์ chatbot ไป integrate กับ ChatGPT ในบางเรื่อง ตัวอย่างเช่นนะคะ ก็คือว่าเวลาลูกค้า มีการถามสเปคสินค้าอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะมีการช่วยให้ ChatGPT เนี่ยเข้ามาในการที่ sourcing ว่าเอ้ยหาอย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้น recommend ตัวไหน compare เปรียบเทียบสเปคให้ทั้งหมดนะคะ เราก็จะเอาตัวเนี้ยเข้ามาใช้ แล้วก็เราก็มองว่าอนาคตอะค่ะ มันจะเป็นโลกเกี่ยวกับการดูแลตัวเองเนาะ คือแบบการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยค่ะ ก็จะสามารถช่วยเหลือตัวเองได้ 24 ชั่วโมงเช่นเดียวกัน กล่องที่ 3 ค่ะ Center of Service Excellence กล่องที่ 3 นะคะ กล่องที่ 3 ก็คือ Engagement การสร้างความผูกพันกับลูกค้า เป็นหน้าที่หลักของทีมงาน Customer Service นะคะ ก็คือว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้ประสบการณ์ที่ ดีแบบ ultimate เลยนะคะมีประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมนะคะในการที่เข้ามาใช้บริการ การสร้างความจงรักภักดีกับแบรนด์นะคะดังนั้นเนี่ยเราก็เลยมีการจัดกิจกรรม Customer Engagement ขึ้นมาเพื่อที่จะบอกว่าเฮ้ยทำยังไงลูกค้าจะอยู่กับเราอย่างยาวนานมี awareness Brother อยู่ในดวงใจ จะซื้อสินค้าจะใช้สินค้าจะแนะนำสินค้า โอ้เธอไปซื้อ Brother สิเขาดูแลดีนะสินค้าดีสเปคดี การบริการยอดเยี่ยมเราอยากเป็นแบบนี้นะคะ รวมถึงเราก็จะมี proactive ต่างๆ ก็คือเราจะเข้าไปตามหน่วยงานนะคะไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการนะคะ หรือว่าหน่วยงาน corporate ต่างๆ โรงพยาบาล banking ต่างๆ ถ้าเขาอนุญาตให้เราเข้าไปแนะนำการใช้บริการเบื้องต้นทำยังไงที่จะบอกว่าเครื่องเนี่ยจะใช้ได้อย่างยาวนานเราก็จะไปคำแนะนำเนาะทำยังไงเครื่องจะอยู่ได้อย่างยาวนานไปทำความสะอาดเครื่องให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นการที่ proactive นะคะ แล้วก็เป็นการสร้าง relationship ระยะยาวค่ะอันนั้นคือตัวที่ 3 กล่องสุดท้ายแล้วค่ะ พาท่านมาถึงกล่องสุดท้ายของ Center of Service Excellence กล่องสุดท้ายขาดไม่ได้ค่ะ ความยั่งยืนเนาะความยั่งยืนในสองมุมนะคะ มุมทางธุรกิจ และก็มุมทางสิ่งแวดล้อม มุมทางธุรกิจก็คือว่าเราอยากเติบโต มีธุรกิจที่เติบโตขึ้น เติบโตยังไงให้ยั่งยืนทำยังไงไปกับสิ่งแวดล้อมได้ อันนั้นคือหัวใจหลักที่ทีมงาน Customer Service จะคิดอยู่เสมอนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราก็จะมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอยู่ตลอดเวลา ตัวอย่างที่โปรเจกต์ที่เราทำต่อเนื่องนะคะ ก็คือการเก็บ เรามีการเก็บโทนเนอร์ เก็บตลับจากหน่วยงานต่างๆอะค่ะ ไปทำลายอย่างถูกต้อง แล้วก็ไปกลบทำลายอย่างถูกต้องนะคะ เพื่อที่จะรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ให้คงอยู่กับเรานานๆ ขณะเดียวกันเราก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราเรียกว่า Brother Care Pack ก็คือสามารถขยาย warranty ขยายการดูแลรักษาเพื่อที่จะผลิตภัณฑ์นั้นอยู่นานๆ อยู่นานๆก็คืออะไร ก็คือสามารถที่จะใช้งานได้อย่างนานๆ เคยบอกว่า warranty 3 ปี เพิ่มเป็น 5 ปีอยู่ได้ เพราะอยู่ใช้อย่างถูกต้อง ถูกไหมคะ ลดขยะ แต่ Brother ไม่ได้ขาดรายได้ เพราะ Brother ก็ได้จากการขายวัสดุการพิมพ์กลับมานะคะ อันนี้ก็เป็นในส่วนที่เชิงของสิ่งแวดล้อม ถ้าเชิงของการให้เกี่ยวกับวิธีคิดต่างๆนะคะ เราก็จะมีโปรแกรมที่เราเรียกว่า soft skill เรามี The Trainer ของเราเองที่ให้การ training เกี่ยวกับ power of thinking think ต่างๆเลยค่ะ think plus think big think smart นะคะ เราเรียกว่า power of thinking เรามีทีมงานที่ไปให้ความรู้เบื้องต้น การซ่อมเบื้องต้นกับเทคโนโลยีต่างๆโรงเรียนเทคโนอาชีวะต่างๆ ที่เขาร้องขอให้เราไปสอนการซ่อมจักรเย็บผ้า การซ่อม Printing อย่างเงี้ยค่ะ ให้กับน้องๆที่เป็นช่างเนาะที่เขามีปวช ปวสอะไรที่เขาเรียนเป็นคลาสอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีเข้าไปสอนให้นะคะ ทั้งคือ 4 กล่องทั้งหมดนะคะที่เป็น Center of Service Excellence สุดท้ายค่ะ ตอบโจทย์ที่บอกว่า เราต้องการอยู่เคียงข้างลูกค้าทุกๆท่าน เราต้องการความเข้าใจเนาะเราอยากเข้าใจเขาแล้วก็เราอยากที่จะอยู่เคียงข้าง แล้วก็อยากไปในทิศทางที่ทำให้ลูกค้า เมื่อลูกค้าประสบความสำเร็จ แล้วเรามีเราอยู่ข้างๆ เราก็จะ happy มีรอยยิ้มไปด้วยกันนะคะ เช่นเดียวกับ motto ของ Brother ค่ะ Brother at your side วันนี้ขอบคุณมากค่ะ